สวัสดีครับ สวัสดี บ่ายโมง อยู่กอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ นี่ขับรถยกนะฮะลุงเขียว ภารกิจ เปลี่ยนยางริมถนนครับ เปลี่ยนยางริมถนนไปเปลี่ยนแล้วครับ โอ้ สุดยอดเลย <laughs> มากันเป็นครอบครัวเลยนะ น่าจะไปเที่ยววัดเที่ยวอะไรกันมานี่แหละ ยางแตก ก็เลยเปลี่ยน ออกไปเปลี่ยนยางให้อันนี้กลับมาแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายเลย ก็จะไปหา ก๋วยเตี๋ยวกินนะ แวะหาก๋วยเตี๋ยวกิน ก็ไปเปลี่ยน ยางอะไหล่ให้ลูกค้ามานะครับ เขา นั่งวินมอเตอร์ไซค์วิ่งหาครับ แต่ มันไม่มีอู่ไหนเปิดนะฮะ ก็มีอยู่ที่บ้านผมนะครับกำลังทำ ลุงแดงอยู่กำลังใส่สายเบรกมือ เขาก็มาตามนะครับโอ้มาไกลนะ10น่าจะ10 โลอ่ะไม่คิดดูอ่ะไม่มีใครทำให้แปลก ผมก็วิ่งไปแล้วก็ไปมาก็ไปเห็น มาเป็นครอบครัวเลยครับ มีเด็กมาด้วย เพราะว่า ยางแตกตั้งนานแล้วแหละเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วนะหาร้านไม่ได้ ปั๊มก็ร้านยางมันปิด เพราะว่าไปเที่ยวไปทำบุญกันมานะครับนครนายก ก็ พอไปเปลี่ยนเสร็จ ก็เห็นมีเด็กอะไรมากันเยอะนะครับ มีคนแก่เราก็เลยไม่คิดตังค์อ่ะ <laughs> ไม่ได้คิดตังค์อะไรเลยครับเขาก็บอก โอ้ยไม่ได้หรอกมันต้องคิดบอกไม่เป็นไรบอกมาหลายคนก็ช่วยๆกันไปนะครับ มันไม่ได้ ยากเย็นอะไรเลย ก็เลยเปลี่ยนล้อให้เสร็จ ก็เขาก็ เราไม่ได้เรียก เงินไม่ได้เรียกอะไรครับ นี่ครับ ให้ขนมมาถุงเบ้อเร่อเลย <laughs> ให้ขนมมาถุงเบ้อเร่อเลยนี่ไปหาอะไรหาข้าวกินอย่างเดียวก็พอแล้วเนี่ย นั่งแทะขนมฟันผุครับวันนี้ เนี่ยครับ เนี่ยได้มาถุงเบ้อเริ่มเลย <laughs> ไปแย่งเด็กกินมาวะเนี่ย <laughs> ก็ นี่ก็อยู่ริมขับรถอยู่เลียบริมคลองนะครับ เนี่ยครับ บางครั้งเงินทอง มันก็ไม่ได้สำคัญเสมอไปนะฮะ รอยยิ้มที่ เราได้รับ ความสุขที่เขาได้กลับคืนไปเราก็ภูมิใจแล้วนะฮะ บางครั้งเราก็ ให้ประโยชน์กับ สังคมบ้างนะครับ มันก็เป็นเรื่องดีนะฮะ มันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ดุลพินิจของเรานะครับ ว่าจะ เก็บหรือไม่เก็บเราเก็บ หรือว่าเราจะไม่เรียกถ้าเราดูหน้างานนะครับ แล้วผมก็ฝากนิดนึงฮะ พวกด่านนี่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ดุลพินิจของท่านนะฮะอารมณ์มารวยกันได้ก็ช่วยๆกันนะครับ เงินทองทุกวันนี้มันหายากครับรู้ครับเข้าใจนะฮะ เข้าใจว่าทำตามหน้าที่นะครับก็ ถ้าท่านอารมณ์มารวยกันได้ สังคมก็น่าอยู่นะครับ นี่ผ่านมาเรื่องเจ้าหน้าที่ได้ไงวะเนี่ย ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ใครยังไม่ทานข้าวก็ทานด้วยนะครับ ใครเดินทางไปเที่ยวขับรถก็เดินทางปลอดภัยนะฮะฝนก็ฟ้าฝนเริ่มมืดมาอีกแล้วครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ